ออร่าออร่าออร่าโอ้ยออร่าเลยยืนหน่อยดิยืนหน่อยหน่อยหน่อยนึง แม่งดูเล็กไปถอยไปหน่อย เอาหางดันขึ้นมาหน่อยเออ อุ้ยตัวเบลอเลยตัวเป็น10 โลเลยสัส <laughs> จริงตัวยาวเป็น10 โลเลย
เออเดี๋ยวใส่หมวก
ใส่แม่งเป็น
เฮ้ยเฮ้ย
ไงเหี้ย gripper กะโหลกกะลากูบอกแล้วแม่งไม่แข็งแรงนะแม่งดึงแล้วหลุด
เฮ้ยแต่ชั่วชีวิตรอบนึง
ช่วยอะไรกูใช้มือเปล่ากูยกขึ้นมาไอสัตว์
จระเข้จระเข้
กูใช้มือเปล่า กูไม่ได้ใช้ gripper เลยแอคหน่อยดิ10 รูปแบบวันนี้100 รูปแบบเพื่อนนะกูยิ่งถ่ายรูปเก่งๆอยู่ด้วยมึงยืนได้ปะวะยืนหางมาอีกหน่อย เออเอ้ยเอาถอยอีกอันนี้มันดูหลอกไหมเออถือแบบให้มันแนวนอนเงี้ย อู้ยแม่ตัวเข้าใจเลยสัสดูดิทุกคน โคตรใจเลยนี่คือสัตว์ประหลาดของอ้อมสิ้นเดือนก็ย้ายแล้วกันตอนแรกกะว่าจะมาย้ายเรือสิ้นเดือนแล้วกันนะ แต่มันใช้ขนาดนี้นะกูว่าตัวนั้นปากใหญ่กว่านี้อีกกูจำได้ว่าตัวนั้นอ่ะ